เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับมาร่วมงานกันวันนี้ทั้งคู่มีโอกาสได้ใกล้ชิดแฟนคลับด้วย
วันนี้
วันนี้สนุกมากเลยค่ะใช่ค่ะคนเยอะด้วย วันนี้ก็จะเป็นธีมแบบเรามาเที่ยวต่างประเทศกันค่ะเรามาเที่ยว3ประเทศมีอิตาลีอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น
ใช่ก็เหมือนกับว่าพาแฟนๆมาร่วมสนุกกับแคมเปญของเลนะครับเป็นแคมเปญใหม่ซึ่งแบบว่าจะพาผู้โชคดีเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศด้วยแล้วก็มีรสชาติใหม่3รสชาติมามอบให้กับแฟนๆคนไทยด้วย
แคมเปญย่อโลกความอร่อยลงซอง
ใช่ครับผมย่อความอร่อยของแต่ละประเทศมาอเมริกาก็เป็น American cheesy paprika ก็ ย่อลงมาในซองเลอะไรเงี้ย
ก็นึกถึงว่ากินรสชาติไหนนึกถึงประเทศ
นั้นเลยใช่อร่อยมากครับอร่อยมาก
ครับผม
ช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นช่วงกลับมาลุยงานคู่กันอีกรอบนะคะเพราะว่าเหมือนมีอยู่ช่วงนึงที่เราพักไป
ไม่ใช่พักนะผมว่าน่าจะแบบว่า
แล้วแต่คิวนะคะ
แล้วแต่คิวใช่แล้วแต่โอกาสเพราะช่วงนี้ก็เพิ่งถ่ายโฆษณาเลไปด้วยกันก็เลยมาเปิดตัวด้วยช่วงนี้อะไร
แต่ช่วงนี้เห็นเราแบบขายเป็นแพ็คคู่ซะส่วนใหญ่โฆษณาอะไรอย่างนี้
คือโฆษณาคู่เพิ่งทยอยออกใช่ไหมคะก็เลยจะเห็นเยอะหน่อย
จริงโฆษณาคู่มีมานานแล้วนะครับมีมานานแล้วแต่ว่าจริงๆก็แบบกว่าจะตัดต่อเสร็จกว่าจะลงเสียงเสร็จกว่าจะได้ออกอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนดูเหมือนถี่ๆกัน
เป็นแบบว่าเหมือนกลับมาเรียกแบบตำแหน่งคู่ขวัญคืนไหม
โอ้ย ไม่ครับ
ไม่ค่ะคือนึกว่าช่วงนี้ละครออนด้วยไงคะก็เลยแบบจะเห็นภาพเราสองคนเยอะนิดนึง
การตลาดพี่การตลาด
หลังจากนี้จะมีสินค้าอื่นติดต่อมาแบบรับคู่กันไหม
หรือว่า
น่ายังไม่มีครับยังไม่มีครับ
เดี๋ยวแบบถ้าเรตติ้งดีนี่ค่าตัวต้องสูงตามไปด้วยไหมครับณเดชน์
เท่าเดิมครับเท่าเดิมครับเท่าเดิมเรียกง่ายใช้ง่ายครับ
โอเคถามถึงเรื่องละครบ้างไปข้างนอกนี้มีคนเริ่มเรียกน้องนีอะไรบ้างหรือยังครับญาญ่า
เริ่มแล้วค่ะตอนนี้คือแบบไปไหนมีแต่คนบอกว่าทำไมถึงใจร้ายกับพี่อาทิตย์แบบนี้น้องนีทำไมดื้อจังเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
ทางณเดชน์บ้างเป็นไงบ้างครับกับกระแส feedback
ก็ดีครับคนก็ชอบเยอะครับผมก็ดีใจครับดีใจ
ถามญาญ่าบ้างค่ะเห็นบอกว่าไปญี่ปุ่นมาเมื่อวานกลับมาเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปทำงานค่ะไป3 วัน
ไปกับใครไปกับคุณแม่
ไปกับแม่กับทีมงานของทางสินค้าตรงนั้นนะคะ
คือไปทำงานอะไรอย่างนี้
อะไรนะคะ
มีแบบว่าไปเที่ยวไปอะไรส่วนตัวสถานที่ไหนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็ได้ไปบ้างนะคะ คือไปถ่ายที่โตเกียว ก็ได้ไปเดินเล่นบ้างค่ะ แต่ก็เวลามันน้อยค่ะ
เหมือน go inter แล้วหรือเปล่าคะญาญ่าช่วงนี้
ไม่ไม่ไม่ค่ะคือแค่ไปถ่ายเฉยๆอะค่ะ เป็นแบบแคมเปญ อ่ะฮะ
ใช่
ยังพูดไม่ได้ค่ะว่ามันคืออะไร
ก็ถ้าใครอยากไปญี่ปุ่นนะครับ ก็ส่ง
ส่งทาโกยากิขนมครกญี่ปุ่นไอ
มาเลยครับทางเลครับผม ใช่เลยได้ไปญี่ปุ่นด้วย
<laughs>
เดี๋ยวหลังจากนี้ในละครเดี๋ยวเราจะมีเรื่องกุ๊กกิ๊กกันมากขึ้นหรือยังครับณเดชน์
ก็จริงๆก็จะเริ่มไปเรื่อยๆครับคือมันก็เหมือนกับว่า ผู้ชายกับผู้หญิงสองคนที่แบบว่า ตอนแรกก็แบบไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีความรู้สึกดีๆให้กับกันก็เห็นกันเป็นพี่เป็นน้องอะไรเงี้ยมันก็เริ่มพัฒนากันไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวต้องรอดูก็น่าสนุกดีครับเป็นอะไรที่แบบว่าไปเรื่อยๆเหมือนกับชีวิตจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ
ใช่ค่ะ จะได้เห็นการเติบโตของตัวละครทั้งสองคน
อืม ใช่ ใช่
ครับผมที่เขาบอกว่ากระแสยังเรื่อยๆเนี่ยเรายังรู้สึกแบบซีเรียสยังท้อไหมครับกระแสแบบไม่ได้เปรี้ยงถึงขนาดแบบดังเหมือนหนังเลย
อ๋อ เฉยๆครับ ก็ คนดู happy เราก็ดีใจแล้วครับเราก็ ไม่ได้ไปฟังใครจะว่าจะด่าเรายังไงครับผมแต่ว่า
อืม
เราก็รับมาปรับปรุงตัวมากกว่าอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นข้อเสียของเราเรามาปรับปรุงอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกก็ไม่ทำไม่ได้ใส่ใจอะไรอยู่แล้ว
เรื่องอันญาญ่ามั้งครับ
ก็ไม่ซีเรียสมากเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็อยากให้คนดูแล้วก็ มองละครในแง่ดีค่ะ คือตอนที่เราทำงานเรามีจุดประสงค์ที่อยากให้คนดูมีความสุขไปกับละครของเราค่ะ
อืม
ก็ ดูกันเยอะๆนะคะ
อืม คือมีอะไรไหมครับไม่งั้นฝากเลยนะทั้งคู่ฝากผลงานหน่อยครับตอนนี้ครับ
ครับผมก็ฝากไปด้วยครับสำหรับแคมเปญของเลดีๆนะฮะก็ย่อโลกความอร่อยลงซองนะครับผมใครที่แบบว่าชอบรสไหนแล้วก็ทายมาเลยครับว่ารสไหนขายน่าจะขายดีที่สุดคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นไปประเทศนั้นๆเลย
อืม
ใช่ค่ะได้ไปเที่ยวกับเราสองคนเลยนะคะ เราสองคนจะเป็นไกด์ที่ดูแลทุกคนได้ดีมากเลยค่ะก็ส่งเข้ามา
เออ
โอ้
กันเยอะๆนะคะ
ก็ครับผมฝากด้วยครับสำหรับธรณีนี้ใครครองด้วยครับ
อ่า